อันนี้เตานะครับเนี่ยเตา อาหารภาคเหนือ ที่ตลาดนะเขามาขายนะครับนี่ เตาเตา ยำอร่อย เออเตาหนองใหญ่นะนี่เตาหนองใหญ่อร่อย อาหารภาคเหนือ เตา คนที่ทำเป็นอ่ะชอบกิน นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรด้วยนะ มันเป็นอาหาร ทางภาคเหนือ เป็นสมุนไพรนะครับ เตานะครับ กินยำกินอร่อยนะเนี่ยยำกินอร่อยนะเนี่ย เนี่ยยำกินอร่อยนะครับเนี่ยเตาเตา